เกี่ยวกับผมนะครับในฐานะที่เป็นทนายความประกอบวิชาชีพทนายความคนหนึ่งนะครับ เมื่อได้ฟังวิสัยทัศน์ของท่านอาจารย์นันแล้วเนี่ยนะครับคิดว่าท่านเนี่ยมีความตั้งใจจริงนะครับในการที่จะให้สภาทนายความของเราเนี่ยนะครับมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็เพื่อประโยชน์ของ สภาทนายความและทนายความทุกคนนะครับเห็นหลายๆอย่างท่านเป็นคนที่ว่า มีความจริงจังและจริงใจในการที่จะ แก้ไขปัญหานะครับภายในสภาทนายความของเราเนี่ยนะครับให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปเพื่อทัดเทียม ให้กับวิชาชีพ อื่นๆนะครับก็ขอฝาก ทนายความทุกท่านนะครับได้พิจารณาท่านไว้สักคนหนึ่งนะครับ